สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะมื้อนี้แม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมนะคะมาติดตามรับชมแนวทางโค้งสุดท้ายยายน้อยฝันแม่นนะคะงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาเบิ่งมาฟังน้ำกันเนาะค่ะว่ายายน้อยจะฝันยำบอหรือว่าจังใดเนาะค่ะ นกจะมาห้องบอกบอเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ เข้าไปรับชมรับฟังน้ำกันค่ะ
เพิ่นพาไปน้องหมูอ้วนไปปัดสินสวัสดีจ้า เอฟ ซี ทุกคนของแม่หมูกัน เพิ่นปิดร้านมื้อนี้ให้ลูกสาวเพิ่นไปลูกชายเพิ่นจบอนุบาลแล้วเพิ่นสิไปต่อมหนึ่งก็เลยไปปัดซิมลูก
สวัสดีค่ะแม่หน่อย
จ้าสวัสดีจ้า
เอาลูกชายน้องนะน้องหยัง
ค่ะ
น้องหมูอ้วน
เพิ่นจบอนุบาลแล้วเพิ่นจะเข้าเพิ่นจะเข้าปหนึ่ง
<laughs> อนุบาล ที่เขาปหนึ่ง
โอ้
มามันก็เลยปิดร้านมานี่ก็เลยไป
อ่า
ว่าใกล้สิมาแล้วล่ะว่าซั่นเจ้าของก็เลยปิดร้านไปทำบุญให้
อ่า
ซอยงาน
ยายแก่
งานแจกเขาวบ่
งานแจกเขาวที่เพิ่นตาย
<laughs> พูดหลายพี่น้องไปบ้านนี้หน่อยพูดหลายเฮี้ยนตรงข้ามกันบ้านนี้เสียงดังยายหน่อยเลยว่าเอาไปมาลานนั่น
เออ เออบัดนี้ก็ฝันแล้วล่ะ เอฟ ซี
พันละบ่
แต่ว่าความคิดของยายน้อยนะ
ครับ
ผู้ใดมักก็ซื้อตามผู้ใดบ่มักก็บ่เป็นหยังแต่ว่า
ครับ
ยายน้อยยายน้อยก็ฝันดีว่ายายน้อยว่าแม่นสิโอเคอยู่นั่นล่ะ
ฝันดีเด้อืมอืม
ฝันดีบอกแต่ว่าฝันดีผู้ลางคนเดี๋ยวเอ้ยจังนั้นก็สร้าง
เออ
ยายน้อยบ่สนใจยายน้อยเป็นผู้ให้ซื่อๆบ่ซื้อนำก็ตาม
เออ
จ้า
แต่ว่ายายน้อยก็ฝันว่านกเพิ่นมาฮ้องบอกแล้วล่ะเพิ่นบอกว่าแปดเจ็ดเพิ่นฮ้องยาวเลยเด้ เอฟ ซี
นก
อืม
เออเพิ่นว่าแปดเจ็ด
โอ้
มักบ่มักเฮาก็ซื้อแปดแปดแปดเจ็ดนก
เออ อืม
ค่ะ
นี่นี่
อันนี้นกห้องบอก
เออนกฮ้องบอกเพิ่นฮ้องแป
อืม เอายายหน่อยมานั่งผีก็ได้เฮา
ด เจ็ดเพิ่นว่า
ยายหน่อยนั่งอยู่โต๊ะก็ได้
บัดนี้อั่น
อืม
ยายน้อยก็เลยว่าบ้าตอนนั้นมันมาบอกเจ็ดมื้อเช้านี่
ครับ อืม
พระปกติพระองค์นี้เพิ่นสิบ่บอกเลขเด้
เอาไปพ่อเพิ่นอยู่ใส่
อยู่หน้าบ้านยายน้อยเพิ่นเพิ่นเพิ่นเป็นคู่อริกับยายน้อยดอก
อ่าบ่ค่อยนั่น
บ่บ่บ่ค่อยถือกันดอกแต่ยายน้อย
<laughs>
มีศรัทธาผ้าเหลืองเพิ่นนะ
อ๋ อ
อืม
ยายน้อยก็เลยใส่ใส่ตลอดทุกมื้อล่ะ เอฟซี
อ่า
บาดงวดงวดก่อนพุ่นเนาะเว้าถึงงวดก่อนให้ฟังก่อน
อืม อืม
ค่ะ
อืม
บ่บอกดอกเว้านิทานให้ฟังก็บ่ฟังคนโง่
อืม
ก็มีแต่ยายน้อยอยู่กับพ่อใหญ่ผู้ชายผู้หนึ่งนั่งอยู่จักเพิ่นว่าผู้ใดโง่ดอก
อ่า
ยายน้อยเป็นคนปากไวเนาะ เอฟ ซี พวกเจ้าก็ฮู้อยู่บัดนี้
ครับ อืม
โอ๊ยยายน้อยระวังไผมันสิมาโง่เกิดเป็นคนบ่เคยโง่เด้อฉลาดตลอดยายน้อยระวังสิ
อ่า
บัดยายน้อยใส่บาตรมาแม่ใหญ่อันนี้เพิ่นบ่ได้ศรัทธาข่อยดอกเพิ่นว่า
เออ
ยายน้อยว่าสิว่าอยู่ยายน้อยเลยเห็นแก่ผ้าเหลืองยายน้อยก็อดใจแม่ว่าเฒ่าเลยเข้าในบ้าน
เออ เออ อืม
งวดก่อนเลขเพิ่นก็เข้า
แม่นบ่
เออ
อืม
เลขเพิ่นก็เข้า
อ่า
บัดนี้งวดนี้มื้อเช้านี้ยายน้อยก็เลยสงบจิตสงบใจเด้เอฟ
ถึง เออ
ซี
ครับ
อืมเออสงบจิตสงบใจเอาใจเย็นคมเพราะว่าเจ้าของตั้งใจสิทำบุญ
อืม ครับอืม
บ้านนี้เอาปู่ว่าซั่นยายน้อยว่า
อืมอ่า
บ่เล่านิทานกล่อมบ่ว่าซั่น
ครับอืม
เอาอยากให้เล่าอยู่บ่
ครับ
แต่เก่าคือบ่ง้อเพิ่นว่า
อ่า
เพิ่นก็เลยว่าย่างไก่เฮียนโซไม้มีรถเจ็ดคันเสี่ยวรถหน้าหลัง
อืม
เพิ่นว่าเท่านั้น
อืม
อยู่ในหันมีรถสองคันบ่มีรถเจ็ดคัน
อืม
มันมีรถแค่สองคันคันเจ้าภาพสีขาวกับสีดำ
อืม
อืม
ทะเบียนรถข้างหน้ากับข้างหลังเพิ่นบ่ได้บอกทะเบียนรถหรอก
ครับ
รถสองคันหน้าหลังเงินไปจับใส่รถรถมีเจ็ดคันเพิ่นว่า
ครับอืมอันนี้ฝันหรือไอ้เพิ่น
อีหลีเลี้ยงกิ่งมื้อเช้านี้เออ
เรื่องจริงอ
โอ้
แล้ว
ืม
นึกว่าแม่นฝันฟังตั้งโดน
เดี๋ยวบัดเลขยายน้อยจังบอกเออ
อันนี้อันนี้คือใส่บาตรมื้อ
เออ บ่แม่นอันนี้
ค่ะ
เช้านี้
ใส่บาตรมื้อเช้านี้
ครับ
อันโลกก็พระอริครูอริพระ
ครัวลิ <laughs> บ่ค่อยบ่ค่อยถูกกัน
เออแล้วก็เลย
เออ
ค่ะ
ว่าเอ้าหลวงพ่อมื้อนี้บ่เว้านิทานกล่อมบ่เลยว่าจั่งซี้
ครับเออ
เว้าอยู่ว่าซั่นเด้
เออ
สิฟังบ่ล่ะว่าซั่น
อืม
ฟังก็เลยว่าจั่งซี้ก็ตั้งใจ
อืม เออ
สิบ่ให้เกิดอารมณ์
ครับ
อันนั้นนะอารมณ์เสียก่อนทำบุญนะ
ครับ
รถมีเจ็ดคันเพิ่นว่ากายมานี่มีรถเจ็ดคันกายเต็นมานี่เต็นยายแปรนั่นล่ะ
ครับ
ค่ะ
อืม
แต่ที่จริงมันมีรถอยู่สองคัน
อืม
เอ้ามีรถอยู่เจ็ดคันนี่ซื้อใส่ตัวใดล่ะแล้วเอาคือโง่แท้ว่าซั่น
ครับ
ก็หน้ากับหลังจับใส่กันทำไมรถสองคันนั่น
อืม
บัดยายน้อยสิเว้าเด้อเลขสองคันยาวไปเบิ่งแล้ว
อืม
ครับ
คันหนึ่งทะเบียนเลขเจ็ด
ครับ
เออ
อืม
ทะเบียนคันหนึ่งเลขห้ากับเลขแปด
ครับ
เออ
อืม
ห้าเจ็ด
อืม
กับแปดเจ็ด
อืม
เลขเพิ่นมันเข้ากันกับเลขนกดิ
อืม ครับนกห้องนี่คือแปดเจ็ด
อืม
เออนกห้องนี่แปดเจ็ด
โอ
มันว่ามันลาก้เสียง
อืม
แปดเจ็ดมันว่า
อืม
ค่ะ
พอดีหลวงพ่อก็มาบอกวังหนึ่งหั่นมันเจ็ดแม่นบ่รถ
ครับ
ค่ะ
อีกคันหนึ่งทะเบียนเลขแปดข้างหน้า
อืม อืม
เลขอีกคันสีดำทะเบียนเลขท้ายนั่นมันมีสี่ตัวบ่เท่าแต่ว่าเลขท้ายตัวนั้นมันเป็นเลขห้า
อ่า เพิ่นมารถสองคัน
เออ
ทะเบียนหน้าหลัง
รถหน้า รถ
ถ้าหน้าหลัง
รถหน้ารถหลังเจ็ดสอง
เออมีเจ็ดมีเจ็ดเพิ่นว่ามีรถเจ็ดคันเพิ่นว่า
เพิ่นจะบ่ให้รถเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งสิวะ
จักเดียวจักแล้วยายน้อยคนซื้อเนาะยายน้อยก็ย่างไปเบิ่งป้ายทะเบียนรถเลย
<laughs> อ่า ยังไปเบิ่งเออ ครับ
เออ
อืม
ก็
เอฟซี ก็ฟังของเพิ่นบอกเลขแม่นเด้อเพิ่นสายธรรมยุทธ์เด้
อ่า โอ
เรา
ค่ะ
้
โดนๆเพิ่นจังบอก
ธรรมดานี่บ่ค่อยบ่ค่อยลงลงลง
อืม บ่บ่บ่นั่นกัน
ลงอันนั้นกันกับยาย
บ่ค่อย
เออ
น้อย
ลงรอย
อือ
ปูอยู่บ้านเฮานี่บ่
อยู่บ้านเฮาโน่นน่ะแม่อันแม่หมูไปเส้นตรงก้อนยอดคลองอ่างบนโนดวัน
อืม ครับอืม
หินหินนี่แม่
โอ้ ๆ ๆค่ะ
ครับ
ๆ รู้แล้วๆ
เออนั่นล่ะ
อืม
จ้ะ
นั่นแหละ
อืม
เพิ่นสิบอกว่าเพิ่นสิเล่านิทานกล่อมรถแล้ว
อืม
อืม
เพิ่นบอกหวย
ครับ
อืม
นี่ล่ะแปดห้าแปดเจ็ด เอฟ ซี มักบ่บัดเลข
แปดห้าแปดเจ็ดบ่
เลขนกฮ้องนี่นี่มันมาเข้ากันกับเลขรถเห็นบ่ที่พ่อใหญ่บอก
อืม เนาะ เอานี่ชุดที่ยายน้อยให้ตองวดเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับน้องม้วนสองสี่สองห้าอันนี้
อืม อืม
พอใหญ่แฟนยายน้อยบอกนะครับรถเพิ่นไปไทยชน
อืม อืม
อ่าเลเลขท้ายรถเพิ่นหาเจ็ด
อืม
บัตรฝันยายน้อยฝันอีกบ่
ยายน้อยฝันฝันฝันเมื่อวานนี่เนาะฝันเมื่อวานนี่งวดนี้คนน่ะฝันเกี่ยวยายน้อยจักคันแม่นโชคดีก็คือสิถูกรางวัลใหญ่
อืม อืม อืม
ผู้ใดก็ฝันเกี่ยวว่ายายน้อยนี่ฟ้อน
อืม
อยู่หน้าเรือนจัดงานฟ้อนเพิ่นคือสิเป็นแต่ว่าก็ขอภาวนาว่าเป็นข่าวดีบ่ให้เป็นว่าข่าวร้ายจังซี้นะ
อืม อืม
เอฟ ซี
ครับ
ค่ะ
เออขอให้เป็นข่าวดีซะผู้ใดก็ฝันเกี่ยวคันถือก็คือสิถูกหวยเลขท้ายสามตัวบ่ถูกสามตัวก็คือสิถูกเลขชุดใหญ่เพราะว่าเอากลองยาวมาตีม่วนเห็นสุหน้าเขาเจ้า
อืม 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 ครับ
อ
ว่า
อืมื
ม
เจ้าเว้าบัดยายน้อยมักแล้วยายน้อยผู้ใดสิว่าตัวใดก็สร้างยายน้อยซื้อเลย
อืม ครับ
ซื้อแล้วคันบ่มักสี่หลักร้อยเก่าๆใส่โลดเด้อ เอฟ ซี
ครับ
แต่ยายน้อยเล่นหนักแล้วตัวนี้
คือยังเน้นตัวเก่าเลขตัวเก่า
เน้นตัวเก่าบ่เปลี่ยนยายน้อยบ่เปลี่ยนบ่บอกหลายตัว
โอ้ เอามีมีเลขเพิ่มก็คือ
เลขปู่นั่นล่ะ
ไอ เลขปูตัวไหนก็เยอะหน่อย
อ่ะ ปู่เพิ่นเพิ่นบอกตีให้เพิ่นโลดเนาะ
ครับ
แปดเจ็ดกับห้าเจ็ดตัวเน้นกับของตัวพ่อใหญ่ลงเลย
อืมกับตัวนี้
อืม
นะครับแปดเจ็ดกับเลขเอา
อ่าแปดเจ็ดมันเลขนกมันแปดแปดเจ็ดให้เพิ่นก่อน
นกห้อง แปดเจ็ด
อืม
นะครับเลขปูบอก
เลขปู่บอกมื้อเช้ากับแปดเจ็ด
อ่า
แปดเจ็ดห้าเจ็ด
แปดเจ็ดห้าเจ็ดตัวนี้
ตัวเดียวกันเนาะ
มันเป็นตัวเดียวกันไหมเอฟ
มันตัวเดียวกัน
ซี
ค่ะ
มันตัวเดียวกันไหมซื้อซื้อซื้อกับ
อืม บ่แม่น เพิ่นว่ารถเจ็ดคัน
อ่ารถเจ็ดคัน
อ่า
คันหน้ากับคันหลังไปเบิ่งรถ
คันหน้ากับคันหลังไปเบิ่ง
เออบ่แม่นเพิ่นรถโลตัวเลขเจ็ดเฮาสิไปรถตัวใดล่ะเพิ่นบอกเจ็ดตัวเดียว
เพิ่นว่าคือว่ายันมีรถสองคัน
เออเพิ่นว่ามีรถสองคันเพิ่นว่าจังซี่แม่ เอฟ ซี
อ่า
เพิ่นว่าเบิ่งสิเล่านิทานก่อให้ฟังย่างกายมาเบิ่งหนึ่งอันมาบิณฑบาตนี่เฮียนหลังนี่เพิ่นสิสิเฮียนยายแปรนั่น
อ่า อืม อืม อ่า
มีรถอยู่เจ็ดคันรถมันบ่ฮอดเจ็ดคันมันมีสองคัน
อืม
บัดเอาสิซื้อจังไดล่ะปู่เจ็ดเจ็ดสิซื้อใส่ตัวใดแม่ยายน้อยวางสิล่ะ เอฟ ซีเอาก็ทะเบียนข้างหน้าคันหนึ่ง
ครับ อืม
ทะเบียนข้างหลังตัวหนึ่งเพิ่นว่าสิบ่แม่นว่าคันหนึ่ง
อืม อ่า
ข้างหน้าตัวหนึ่งข้างหลังตัวหนึ่งก็ไปเอาทะแม่
อืม ครับ
เพิ่นว่ายายน้อยเลยย่างไปเบิ่ง
อ่า
อีกคันขาวนั่นข้างหน้ามันสิเป็นแปด
อ่า
ข้างหลังมันสิเป็นห้า
อืมแปดเจ็ดหาแล้ว
ว่ายายน้อยระวางสั่นแม่ เอฟ ซี
<laughs> อ๋อ
เลขสี่ตัวก็บ่ได้จดเนาะลืมจดว่าเจ้าสิบ่มาเร็วว่าสิจดไว้อยู่
อืม ครับ
สิบอกว่าองค์ประกอบกันกับพระบอกว่าตัวนั้นตัวนั้นตัวนี้ตัวนี้คันนี้สินะเพิ่นบอกว่าให้จับตัวหลัง
จ้ะ
อืม
ตัวนี้ก็จับตัวหน้ามาใส่กัน
อืม
อืม
กับตัวเจ็ดเพิ่นนั้นเพิ่นว่า
ครับ
จ้ะ
อืมสามตัวจะแปดห้าเจ็ดป่ะ
แปดห้าเจ็ดบ่บ่าวเฒ่าเขียนลงให้เพิ่นให้หามันแม่นเด้อ
อืมเอา นะครับเนาะ สองตัว
<chuckles> ค่ะ
แม่นแม่น
ก็ตัดเอาตรงเพราะว่าสองตัวนี่มันก็อยู่ในนี้อยู่แล้ว
พระผู้นี้เราบอกตรงๆเด้อโดนๆเราบอกเที่ยนึงเด้
อืม โดน ๆ บอกเทื่อหนึ่ง
อืมโดนๆบอกเที่ย
อืม
ค่ะ
นึงเด้อ
เอาท่านผู้ชม
แต่ว่าที่แม่น้อ ที่ว่า คนฝันเกี่ยวบ่ว่าแม่น้อยฟ้อน
เออ ว่าไม่เห็นแม่น้อยนี่จัดงานบ่แม่นงานศพงานหยังแต่ตีกลองคนมาแห่มาแหนกึบๆมีฮอดกลองยาวว่าซั่นมามาพากันมากินเฮียนแม่น้อยก็พากันเห็นทุกคนกินตั้งโต๊ะกินจัด
อืม อืม
ครับ
งานเลี้ยงอีหยังเขาว่า
ครับ
บางนึงยายเฒ่าๆนั่นก็ฝันว่าอันน้อยมึงซื้อเลขตัวใดบอกหมู่กูแน่กูคือฝันเกี่ยวอยู่คนละขุมเด้บ่าวเฒ่า
อืม ครับ
เอาฝันเกี่ยวในทางที่ดีหรือบ่ดีแล้วยายทางที่ดีตัวสุมวนเบิดเฮียนเบิดซ่าน
ครับ
คุ้มนี่เห็นเบิดทุกคนซั่นยายน้อยก็เลยว่าขึ้นงานศพบ่แม่นบ่แม่นบ่แม่นงานศพเขาเจ้าว่างานศพบ้าบ่สิตีกลองว่าซั่นเพิ่นเว้าขึ้น
อ่า
อืม ม่วนหมดเรือนเลย
อืมยายน้อยก็เราขอยซื้อเลขตัวนี้ตัวนี้แหละโอ๊ยมักนำอยู่เขาเจ้าว่ากันซื้อลอตเตอรี่นำผู้ละใบสองใบวังใดๆน่ะ
ครับ
จ้ะ
ผู้ลางคนก็ได้ศูนย์แปดผู้ลางคนก็ได้ศูนย์เก้า
แต่ว่าไอ้ตัวที่เย็นหน่อยเน้นๆคือตัวนี้สี่แปดศูนย์
ตัวนี้นี่ล่ะสี่แปดศูนย์นี่
ครับ
คันหลักร้อยมาตัวใดน่ะ
ครับ
ผู้ใดว่าเจ้าของเก่งเอาตัดทิ่มก็ได้
ครับ
เลขสี่นี่เอาตัวใดใส่ก็ได้ที่ว่า
อืม
เอฟ ซี ว่าเจ้าของมักเจ้าของแม่นน่ะนะ
ครับ
นี่
นกห้องบอกแปดเจ็ด
อืม
แต่ว่าแม่น้อยมั่นใจแปดศูนย์
นะครับผม
แม่น้อยมักแปดศูนย์แปดแปดศูนย์กับสิบแปด
กับสิบแปด
เอ้าซื้อเออ
สิบแปดพอบอกยายหน่อย
อือสิบแปดพร้อมเด้
อืมค่ะ
อืมนะครับยายหน่อยมีสิบแปดพร้อมแล้วพี่น้องเด้อใส่ใส่ล่ะ
อืม คันว่าคือบางหนึ่งเจ้าคือถือบัดข่อยบ่ถือจังซี่นะ
จ้ะ
เลขเขาก็ซื้อขึ้นแหน่ลงแหน่เฮามักเพิ่นบ่
มีสิบแปดพร้อมเด้อพี่น้องเด้อ
มักบ่นี่
อ่าครับเอาเลขปูนะพี่น้องเนาะปูเพิ่นว่ารถเจ็ดขั้นนะครับเพราะว่าถ้าตัดอยู่ในว่าตัดแปดเจ็ดกับห้าเจ็ด
อืม
ก็อยู่ในนี้อยู่แล้วเนาะบ่ได้เขียนเพิ่มแต่ว่าสามตัวจะเป็นแปดเจ็ดห้าก็ได้เด้อพี่น้องเด้อกลับเอานี่นี่
แม่นแม่นเออ แม่น
อ่าอันนี้เลขแฟนยายหน่อยพ่อใหญ่เพิ่นบอกห้าเจ็ดก็ตรงกันนกห้องบอกแปดเจ็ด
อืมเนาะแปดเจ็ด
อ
แปื
ม
ดเจ็ดแปดนี่คือเน้นเลยแหม
แต่ว่า แต่ว่ายายหน่อยมักไอชุดที่ยายหน่อยให้ตรงหมดคือมักแปดศูนย์
อืม
อืม
กับหนึ่งแปด
อ่าเท่านี้
อ่าเท่านี้
เลขตัวนี้คือเป็นเลขพ่อใหญ่
ครับ
นี่พ่อใหญ่นี่พ่อใหญ่อยู่เฮียนแหละเพิ่นบอกซื้อตัวเลขปู่นี่
อืม อืม
มักบ่ที่ซื้อที่ไว้หาสิบบาทยี่สิบบาท
อืม
หามันมาของเพิ่น
ครับ
ยายน้อยก็สิซื้ออยู่
ครับ
ซื้อนำอยู่
แต่ว่ายายหน่อยเน้นคือตัวนี้
ตัวนี้แล้วตัวแปดศูนย์กับแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่
แปดศูนย์ แปดศูนย์กับหนึ่งแปดเอาท่านผู้ชมอันนี้เลขน้องหมูวันสองสี่สองห้านะครับอันนี้ชุดที่ยายหน่อยให้ตองวดมีเพิ่มขึ้นมาขึ้นหนึ่งแปด
เออ คันออกมามีซุมนี่ก็ได้เบิดแล้วล่ะนี่ซื้อเบิดแล้วนี่แต่ว่าตัวในดวงใจอีหลีคือแปดศูนย์
ครับผม
ค่ะ
อันนี้เลขปูอ่าท่านผู้ชมอ่าปูว่ารถเจ็ดขั้น
อ่าปูเก็ดขั้นสิซื้อใช้จังไหนล่ะปูอั่นเอา
อ่า
ขั้นหน้าก็ไปเอาตัวหนึ่ง
อ่า
ขั้นหลังก็ไปเอาเลขท้ายตัวหนึ่งเพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
เอฟ ซียายน้อยไปเบิ่งมามันมีแปดก็มีห้า
อืม อ่าเอากับเพราะว่าสองตัวกับแปดเจ็ดกับห้าเจ็ดกับตรงกับนี่อยู่แล้ว
เลข อืมอืม แม่นมันมาโลด
เอา
เอฟ ซี ตัวนี้
เอาขอบคุณยายหน่อยนะพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ให้โชคให้มันมือนะยายหน่อยเนาะ
จ้า จ้าให้โชคดี
<laughs>
ยายถือกแต่เบาเท่าไรเจ้าน้อยก็สิถืออันก็สิถามเบาเท่ากับแม่หมู
เออ
บ่ได้เบิ่งโทรศัพท์แม่ เอฟ ซี สิเดือนกว่าแล้วหลานเฮ็ดเนี่ย
อ่า เออ อืม
แต่ว่าสิซื้อมาอยู่ดอก แต่ว่ารอ
อืม อืม
ไปซ่อมโทรศัพท์
เอาขอบคุณยายหน่อยมือแห้งๆนะยายหน่อยเนาะ
จ้า
ครับสวัสดี
ค่ะ
สาธุ
ครับ
ขอบคุณค่ะแม่น้อย
เดี๋ยวใส่เด้อปู่เอ้ยตัวบอกเอฟ
ค่ะ
ซี หลาย เอฟ ซี ถือนำทุกคน
ค่ะขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้
หมอลำเขาจะจะมาลงไปยายหน่อย
นี่ล่ะมาลง
สวัสดีค่ะ